หาระยะห่างไม่ใช่ระยะห่างหาจุดกึ่งกลางระหว่างจุด2จุดนะครับ เช่นถ้ามี จุด A ตรงนี้มีคู่อันดับ x 1 y 1แล้วก็จุด B ตรงนี้ จุด B มีคู่อันดับ x 2 y 2 y 2แล้วก็อยากรู้ว่าจุดกึ่งกลางจะอยู่ตรงไหนนะครับ เราก็หา เอามาเฉลี่ยนะครับ หาความยาวด้าน x เอามาเฉลี่ย หาความยาวด้าน y มาเฉลี่ยนะครับหาเฉลี่ยตรงกลางก็จะได้จุดกึ่งกลางออกมาทำทีละส่วนนะครับ ถ้าไปเขียนเป็นสูตรจุดกึ่งกลางสมมุติ ตรงนี้เป็นเส้นระหว่าง x ระหว่าง a กับ b จุดกึ่งกลางที่อยู่ตรงนี้มีคู่อันดับ x y จุดนี้จะได้มาจากการเอา x 1บวกกับ x 2 x 1บวก x 2แล้วก็เฉลี่ยก็คือหาร2มี2ตัวใช่ไหมครับก็หาร2ส่วน y ก็จะได้มาจากเอา y 1บวกกับ y 2เฉลี่ยก็หาร2ก็จะได้เป็นคู่อันดับ x กับ y มา x กับ y ก็คือคู่อันดับนี้ นี่คือ x นี่คือ y นะครับ ลองดูตัวอย่างแล้วกัน จะยกตัวอย่างฝั่งที่เป็นบวกแล้วกันนะครับ จะได้ ไม่งง ลองตรงนี้แล้วกันนะครับ สมมุติตรงนี้ คู่อันดับ นี้เป็นจุด C แล้วกัน จุด C มีคู่อันดับ 2 2 แล้วก็จุด D ตรงนี้ จุด D คู่อันดับ 4 6 โอเค อยากรู้ว่าจุดกึ่งกลางอยู่เท่าไหร่ เราก็เฉลี่ยทีละฝั่งนะครับ เอา x ก่อน 4 กับ 6 4 กับ2ใช่ไหมครับ x นี่ 4 นี่ 2 เราก็ เอา 4 บวก 2 เฉลี่ย ฝั่ง y ก็ 6 บวก 2 6 บวก 2 แล้วก็เฉลี่ย 4 บวก 2 ได้ 6 หาร 2 ได้ 3 6 บวก 2 8 หาร 2 ก็ 4 เพราะฉะนั้นคู่อันดับใหม่ ซึ่งเป็นจุดกึ่งกลางตรงนี้นะครับ ก็คือคู่อันดับ 3 4 นั่นเอง ตรงนี้ 3 4 นะครับ แค่นี้เอง ทำทีละส่วนนะครับทำ x ก่อน เอามา x มาบวกกัน แล้วก็หาร 2 ทำ y ก็ y บวกกันหาร 2 แล้วก็จะได้คู่อันดับออกมา แบบนี้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ